สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ไก่พามาชมต้นสาละลังกาค่ะ หรือลูกปืนใหญ่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ wikipedia.org ต้นสาละลังกา หรือลูกปืนใหญ่มีชื่อภาษาอังกฤษนะคะ Cannonball Tree ค่ะ เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดใหญ่ค่ะ สาละลังกา หรือลูกปืนใหญ่ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบอเมริกาใต้ ในประเทศเปรู โคลัมเบีย บราซิล และประเทศใกล้เคียงค่ะ สวนพฤกษศาสตร์ศรีลังกานะคะ ได้นำเข้าลูกปืนใหญ่ค่ะ จากตรินิแดดและโตเบโก ต่อมาก็ได้ขยายพันธุ์ไปทั่วศรีลังกา ลูกปืนใหญ่นะคะ ไม่ใช่พืชพื้นเมืองของศรีลังกาและอินเดียค่ะ อันหนึ่งนะคะ ลูกปืนใหญ่ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติแต่อย่างใดนะคะ ปืนใหญ่เนี่ยมีดอกและผลตลอดปีค่ะ ออกเป็นงวงยาวตามลำต้นตั้งแต่โคนขึ้นไปนะคะ ซึ่งผลของลูกปืนใหญ่มีเปลือกแข็งขนาดส้มโอย่อมๆ ซึ่งไม่เหมาะแก่การนั่งพักหรือทำกิจกรรมใดๆ หากตกใส่ก็อาจทำให้บาดเจ็บได้ค่ะ ต้นลูกปืนใหญ่นะคะ เป็นต้นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ค่ะ ผลัดใบ เรือนยอดทรงกลมหรือรูปไข่หนาทึบนะคะ เปลือกสีน้ำตาลแกมเทาค่ะ แตกเป็นร่องและสะเก็ดใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับ เป็นกระจุกที่ปลายกิ่งนะคะ รูปขอบขนานถึงรูปใบ หอกแกมรูปไข่นะคะ ขนาด 5-8 เซนติเมตร ยาว 12-25 เซนติเมตรค่ะ ปลายใบแหลม โคนใบสอบหรือมน ขอบใบจักตื้น ใบหนา ดอกสีชมพูอมเหลืองหรือแดงนะคะ ด้านในนะคะ สีม่วงอ่อนอมชมพู มีกลิ่นหอมมากค่ะ ออกดอกเป็นช่อแบบช่อกระจะขนาดใหญ่ตามลำต้น ช่อดอกเนี่ยจะยาว 30-150 เซนติเมตรเลยนะคะ ปลายช่อโน้มลง กลีบดอกหนา 4-6 กลีบ ดอกกลางนูน สีขนสั้นนะคะ สีเหลืองคล้ายแปรงค่ะ เกสรเพศผู้เป็นเส้นยาว สีชมพูแกมเหลืองจำนวนมาก ทยอยบานจากโคนไปหาปลายช่อนานเป็นเดือนค่ะ ดอกบานเต็มที่กว้าง 5-10 เซนติเมตรเลยนะคะ ผลแห้ง ทรงกลมใหญ่นะคะ ขนาด 10-20 เซนติเมตรค่ะ เปลือกแข็งสีน้ำตาลปนแดง ผลสุกมีกลิ่นเหม็นนะคะ มีเมล็ดจำนวนมากค่ะ รูปไข่ ต้นสาละลังกานะคะ หรือลูกปืนใหญ่ค่ะ ยังเป็นต้นไม้ประจำสถาบันนะคะ ประจำมหาวิทยาลัยชินวัตรนะคะ และในอดีตค่ะ เคยเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นต้นราชพฤกษ์แล้วค่ะ และนอกจากนี้ยังเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียนสารวิทยา เป็นต้นไม้ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นต้นไม้ประจำวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีแพร่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พี่ไก่ยังได้รวบรวมภาพของต้นสาละลังกาหรือต้นลูกปืนใหญ่ค่ะ ภาพสวยๆนะคะนำมาฝากให้กับทุกท่านได้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณ ทุกท่านค่ะที่รับชมจนจบคลิปเลยนะคะพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ